สธเผยโรคความดันโลหิตสูงเป็นฆาตกรเงียบคาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชากรโลกป่วยสูงกว่า หนึ่งจุดห้าหก พันล้านคน กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกพบผู้ที่มีความดันโลหิตสูงเกือบถึงพันล้านคน ซึ่งสองในสามจำนวนนี้อยู่ในประเทศกำลังพัฒนา โดยพบว่าคนในวัยผู้ใหญ่ในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยในสามคนจะมีหนึ่งคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นสาเหตุเกือบครึ่งหนึ่งของการตายด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและโรคหัวใจและคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชากรโลกกว่า หนึ่งจุดห้าหก พันล้านคนเป็นความดันโลหิตสูง เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิชัยเทียนถาวร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์นิทัศน์รายวา รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ร่วมเปิดงานวันอนามัยโลก สองพันสิบสาม ภายใต้แนวคิดความดันโลหิตด้วยวิถีสุขภาพ นายแพทย์วิชัยกล่าวว่า เนื่องจากสถานการณ์ทั่วโลก ปัจจุบันมีปัญหาเรื่องโรคติดต่อไม่เรื้อรัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งมีผู้ป่วยจำนวนมาก เนื่องจากโรคความดันโลหิตสูง ถือว่าเป็นฆาตกรเงียบ ผู้ที่เป็นจึงไม่รู้ตัว และกว่าจะรู้ก็มีภาวะแทรกซ้อนของโรค จากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลัน อัมพฤกษ์ อัมพาต และไตวาย กระทรวงสาธารณสุขได้เห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดจากโรคติดต่อไม่เรื้อรัง โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยหลัก สามอสองส คือออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน และ ห้า วันต่อสัปดาห์ กินผักผลไม้ ลดอาหารหวานมันเค็ม และคลายเครียด รวมไปถึงการงดเหล้า งดบุหรี่ รวมถึงการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันและสืบสวนโรคนายแพทย์วิชัยกล่าวต่อไปว่า โรคความดันโลหิตสูง เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการตายก่อนวัยอันควร ซึ่งแต่ละปีประชากรแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผู้เสียชีวิตจากโรคความดันโลหิตสูง จำนวน สามพันหกร้อยหกสิบห้า คน เปรียบเทียบอัตราป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่ามีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคน เพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่า โดยผู้ชายที่เป็นโรคนี้ไม่ทราบว่าเป็นโรคถึงร้อยละหกสิบ ส่วนผู้หญิงไม่ทราบว่าเป็นโรคร้อยละสี่สิบ